แพงเได้ลานเ้ยเจ็จะได้ไข่ยอะนี่มันสูงกันเต็มต่อไปพอมาพันมาเดี๋ยวมาเบียดเอามันยืมมันยืนหลานปลาชื่ออะไรสายดินสหายดินบอกเชื่อโอ้ชื่อเดียวกับลุงทงนะเดินทางของนเาใจ่ยงงไแ

นี่ทุกคนเป็นสายด้วยเปล่าเนี่ยแล้วเป็นแม่เนี่ยเนี่ยใช่ด้วยไหมทุกคนเป็นทุกคนนะใช่ไหมโอ้ได้ที่ที่เห็นมากเขาเห็นหมอเพิ่มมากใช่ไหมแทนแล้วเห็นเป็นยานี่กันไม่เห็นไม่เห็นนะไดาเหรอเดี๋ยวเราขายเยอะเยอยู่ภาคใต้ก่อนแล้วไปภาคเหนือแล้วมาอีสานได้ได้ได้ ก็เป็นน้องแม่ก็ร้องเลงก็เป็นน้องไงเอาไม่ไไม่ไงไไม่ไไไม่ไไไม่ไง พี่คนสนคจะมน่นาอบเินโจอดท่านเน่เอาทั้งยืนกันได้ครับพ่อขอบคุณครับให้แขงข็งครับไปด้วยกันนะเพื่อนกันด้วยกันนะแขแข็งเข็แข็งช่วยงานตลอดลงเงินนะช่วยงานกันตลอดนะไม่เป็นไรเขาทายยืนเลยไม่ว่างทำงานเลย